พี่อยากทำคลิปนี้
หืม
เขาเอาแป้งมาค่ะแป้งกับไข่นะคะพี่เขาเอากระบวยที่ไปจุ่มน้ำมันเอามาใส่แป้ง
ครับ อืม
แล้วเขาก็เอาไข่แดงวางตรงกลางหมูเด้งที่เขาหมักแล้วอะค่ะพี่แล้วก็เอามาบีบล้อมรอบไข่แดง
หมูเด้ง ครับ อื
แล้วก็แกะ
ม
แกะข้างล่างมาแปะปิดข้างบนปิดฝา
อ๋ออีกแล้วเหรอ
ใช่แล้วลงไปทอดแต่ไส้มันไม่เหมือนอันที่เราเคยทำนะคะอันนี้มันจะมีหมูค่ะ
<chuckles> อ๋อมันมีหมูเด้งด้วยไง
ใช่
มันก็น่าจะอร่อยกว่าแล้วใส่หมูเยอะด้วยใส่รอบๆไข่แดงอะเต็มเลย
ใช่ค่ะ
ไข่เด้ง
เด้งเป้าไม่รู้นะคะไปดูกันมาค่ะเราเตรียมผสมแป้งกันรอเลยนะคะ
ครับใส่ไข่ด้วยเหรอผสมแป้ง
ใช่ค่ะ
อ๋อแป้งคือแป้งอะไรครับ
ใช้แป้งทอดกรอบนะคะใส่ไข่ลูกนึงนะคะแล้วก็คนให้เข้ากันอย่าให้เหลวนะคะ
ใช้แป้งทอดกรอบ อืม ฮะ
เดี๋ยวมันจะไม่ติดกระบวยเนาะ
ครับ
อ่าใส่น้ำนิดนึงนะคะ
ครับส่วนผมก็ตั้งไฟไว้รอเลยกระบวยจุ่มไว้รอเลยจะได้ร้อนๆ
ใช่ ใช่ค่ะบีบแป้งให้เข้ากันก่อนค่ะ
เนาะ ครับ
กระบวยร้อนแล้วนะคะเราก็เอามาใส่ในนี้เลยค่ะน่าจะได้แล้วนะคะ
ครับ
อ่า
พูดน่าจะได้เสียงดังแช่เลยอ่ะ
แช่แล้วนะคะ
ครับจุ่มไปก่อนเนาะ
ค่ะ
อ่าโอเคแล้วก็จุ่มลงไปครับ
จุ่ม พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะฟูแล้วค่ะ
อ่าแล้วเทออกครับเทน้ำมันออกแล้วก็
ตอกไข่ใส่
ตอกไข่แดงใส่
ต้องค่อยๆนะคะ
ครับ
อ่าแล้วเราก็ใส่ตรงกลางแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ
ครับ
แล้วเราก็เตรียมหมูหมูเด้งของเราไว้แล้วนะคะปรุงรสแล้วนะคะ
ได้ครับ
เราก็บีบใส่ตรงข้างๆแบบนี้
ใส่เยอะๆแล้วอุ้ยน่ากินอ่ะ
พอแล้วเนาะ
พอแล้ว
อ่า
หูอย่างเยอะ
เราก็มาจัดการเอาออกข้างๆก่อนนะคะ
เพื่อพับข้างล่างขึ้นมา
ใช่ค่ะ มันก็เหมือนคลิปที่เราเคยทำนะคะแต่ว่ามันจะเป็นไส้คนละแบบเฉยๆเนาะ
อ่า
ง่ายๆ พอได้แบบนี้แล้วก็ดึงขึ้นนะคะค่อยๆดึงนะคะเดี๋ยวขาด
ครับ
ดึงมาปิดไว้แบบนี้นะคะ
อืม
เพื่อที่จะไม่ไม่ให้มันหลุด อ่า
ค
ลง่ไปทอดเลยค่ะ
อยๆจุ่มลงไป ฟ้าบอย่างนี้เข้าไป
แล้วมันก็จะต้องร่อนออกนะคะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะอ่า
อืม
ได้แล้วค่ะเทกระบวยเลยค่ะพี่
ข้อสำคัญของควันของมันนะครับคุณผู้ชมมันก็คือได้ทำด้วยกันสองคนผัวเมีย
ค่ะ
มันจะอร่อยตรงนี้นะครับเป็นความสัมพันธ์ที่เราทำกันอาหารกินกันเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ ค่ะ
Subscribe ให้ช่อง Win Channel กันเยอะๆนะครับครับผมพอเหลืองสวยประมาณนี้แล้วเนาะ
ค่ะ
เราก็ตักขึ้นมาเลยกะว่าให้ข้างในมันสุกให้หมูสุกให้ไข่สุก
น้ำมันออกก่อน
นะครับ แล้วก็เทนิดนึงเพื่อให้น้ำมันมันแห้ง อ่าแล้วเราเอาทางไหนดีทางกลมดีกว่าขึ้นนะหนูเนาะ
ค่ะ
ไว้
ไว้ มาค่ะหั่นดูเลยเนาะว่าข้างในเป็นไง
ครับ สุกเปล่า
น่าจะสุกพี่เขาต้องคว่ำแบบนี้เนาะ
ครับอย่างนี้แหละ โอ้โห
หมูกรอบมาก
ฟังแค่เสียงก็มีชัยไปกว่าครึ่ง
นี่
<chuckles>
นี่ค่ะ
เออ
แต่หมูเด้งเขาสุกอยู่แล้ว
ครับ
มันจะกรอบมากนะคะพี่
ไงช้อนกันวันนี้
ช้อนค่ะเดี๋ยวทานกับซอสเลยนะคะ
ครับ
ซอสกับมายองเนสนะคะ เหมือนได้กินเกี๊ยวอ่ะพี่เกี๊ยวซ่าเกี๊ยว
เหมือนเออมันพอง
อันนี้ก็ได้ค่ะพี่หมูเยอะ มาก
ๆมาครับคำโตๆไปเลย
ใหญ่ๆ
เชียร์
คำใหญ่ๆ จะร้อนไหม อืม
หมูก็นุ่ม
อืมอร่อย
รสชาติดีรสชาติดีคุณผู้ชมอร่อยครับ
แป้งก็กรอบเนาะ
อืม
ค่ะ อืม
มีความกรอบของ แป้งกับไข่นุ่มของหมูเด้งความอร่อยของ
เพราะว่าหมูเด้งเราปรุงรสไปแล้วค่ะ
ไข่แดง อืมนะครับ
อร่อยอร่อยค่ะคลิปนี้ลองไปทำกันดูนะคะคลิปนี้สำเร็จนะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ